สวัสดีค่ะ อาจารย์ออยอนุธยา ภิรมย์โยธีนะคะ วันนี้ค่ะเรามาชวนกันพูดคุยกันค่ะใน PODCAST เซเว่น Minutes Mindset ของอาจารย์อ้อยนะคะ หรือเป็น Mindset เจ็ด นาทีนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่า mindset เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่อาจารย์อ้อย มีการพูดคุยกันไปในตั้งแต่ตัวคลิปที่เป็น intro podcast ของอาจารย์อ้อยนะคะว่าโอเคเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ mindset โดยที่ผู้ฟัง podcast ของอาจารย์อ้อยอะค่ะก็จะได้รับแต่สิ่งที่เป็น positive เป็นแง่บวกกลับไปทั้งหมดเลยนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงตัว mindset จะสังเกตว่าในปัจจุบันนี้หลายๆท่านนะคะมักจะพูดคำว่า mindset หรือได้ยินคำว่า mindset มาเยอะแยะมากมายเลยแล้วจริงๆแล้วคำว่า mindset เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันสำคัญแบบไหนนะคะจริงๆแล้วทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของ mindset เนี่ยมันเยอะแยะมากเลยนะคะแต่ว่าใน PODCAST นี้ของอาจารย์อ้อยอะค่ะอาจารย์อ้อยขอเล่าเรื่องคำว่า mindset แบบที่ง่ายที่สุดแล้วเข้าใจแล้วเอาไปปฏิบัติได้ง่ายที่สุดดีกว่านะคะจริงๆแล้วคำว่า mindset มันก็ถ้าแบบถ้าแปลเป็นไทยเนาะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบที่เป็นเป็นชุดของความคิดอ่าฟังดูล้ำลึกมากขึ้นไปอีกนะคะแต่ว่าปกติแล้วพวกเราก็มักจะใช้ทับศัพท์ไปเลยว่า mindset ถูกไหมคะคำว่า mindset ได้เป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่าหลายๆครั้งที่เราเรามองเห็นพฤติกรรมของใครสักคนหนึ่งอะค่ะว่าเขามีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้เฮ้ยคนนั้นมีพฤติกรรมที่ดีจังเลยคนนั้นพฤติกรรมไม่ดีเลยนะคะจริงๆแล้วทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากพื้นฐานเดียวกันหมดเลยค่ะก็คือเรื่องของ mindset เนาะการที่เราถูกปลูกฝังด้วย mindset ที่ดีอะค่ะมันมีแนวโน้มที่คนคนหนึ่งอะค่ะจะมีการแสดงพฤติกรรมที่ดีออกไปตาม mindset นั้นๆนะคะถามว่า mindset เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราปรับปรุงแก้ไขได้หรือเปล่าจริงๆแล้วปรับปรุงแก้ไขได้นะคะแต่เดิมเนี่ยตอนที่เราเกิดมาเราอาจจะมี mindset แบบหนึ่งแต่ด้วยระยะเวลาที่บ่มเพาะตัวเราค่ะไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมประสบการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญที่ทำให้เรามี mindset ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละช่วงวัยช่วงวันด้วยนะคะแล้วก็ทำให้พฤติกรรมของเรามันแตกต่างออกไปเช่นเดียวกันนะคะคราวนี้ mindset เนี่ยสามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะมีความคิดหรือมีพฤติกรรมที่ดีได้อย่างไรนะคะการที่มี mindset ที่ดีเนี่ยค่ะบางท่านเนี่ยอาจจะเติบโตมาแบบที่หุยเราไม่เคยมี mindset ที่ดีเลยเราเราเติบมาเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเลยนะคะเราเราเราจำเป็นต้องเป็นคนไม่ดีเสมอไปหรือเปล่าจริงๆเราไม่จำเป็นเลยนะคะหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเอ้ยเราเห็นหลายครอบครัวเนอะที่เขาไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์เลยแต่ทำไมเขาโตมาแล้วเขาเป็นคนดีจังเลยเขาเป็นคนน่ารักจังเลยเขาเป็นคนอัธยาศัยดีเขาเป็นคนมีความคิดที่ดีจังเลยนั่นหมายความว่า mindset เนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราเสริมสร้างได้ นะคะ การเสริมสร้างได้ในที่นี้เนี่ย แต่ก่อนนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่มี mindset อีกแบบหนึ่ง แต่โตขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราสามารถปรับให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันดีขึ้นได้นะคะ หลายๆครั้งเนี่ยก็จะมีคำภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า fake it till you make it นะคะ คือบางครั้งเราอาจจะต้องหลอกสมองหลอกร่างกายเรานิดนึงค่ะ พอมันหลอกบ่อยๆปุ๊บนะ ร่างกายมันก็จะปรับไปเองค่ะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องผ่านกระบวนการในเรื่องของการพัฒนา mindset หรือพัฒนาความคิดของคุณด้วยให้เป็นไปในแง่บวก เพื่อให้ต่างๆนานาค่ะ มันนำคุณไปสู่ mindset และพฤติกรรมในแบบแบบใหม่ นะคะ ถามว่าในอดีตเนี่ยเราอาจจะใช้ชีวิตแบบเดิมและมีพฤติกรรมหรือมีความคิดแบบเดิม เช่น บางคนโหขี้อิจฉามากเลย บางคนเนี่ยมองทุกอย่างเป็น negative เป็นแง่ลบหมดหมดเลย บางคนเนี่ยอารมณ์เสียจังเลย ใครพูดนิดพูดหน่อยขึ้นตลอดเลยนะคะ จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนได้นะคะ แค่คุณปรับ mindset ของคุณนะคะ แล้วมองทุกอย่างให้เป็น positive เป็นแง่บวกทั้งหมดนะคะ ถามว่าคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนเจ้า mindset พวกนี้ได้ภายในระยะเวลา หนึ่งวัน สองวันหรือเปล่า จริงๆอาจารย์อ้อยต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าแค่คุณหาเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าได้ในแต่ละวันน่ะ แค่นี้คุณก็ชนะตัวเองแล้วนะคะ คุณอาจจะไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวคุณเองกับคนอื่นค่ะ เพราะเวลาที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นน่ะ คุณจะเหนื่อย คุณจะรู้สึกว่ามันลำบากจังเลยการไปเป็นคนอื่น ถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณเป็นตัวเองเนี่ยนะคะ คุณเป็นตัวเอง แต่อาจารย์ต้องเน้นนะคะว่าคุณต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า หรือหา better version ของคุณให้เจอในแต่ละวัน แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในการที่จะหา mindset ที่ดีแล้ว match กับตัวคุณได้ในที่สุดค่ะและท้ายที่สุดค่ะ การหา mindset ที่ดีกว่าเดิม การหาพฤติกรรมที่ดีกว่าเดิม มันก็จะนำพาคุณไปสู่การเป็นบุคคลที่มี mindset ที่เป็น best version หรือ version ที่ดีที่สุดของตัวคุณนะคะ แล้วคุณทราบไหมคะว่า การที่คุณเป็นคนที่มี mindset ที่ดี มองโลกในแง่ดี จะมีแต่คนอยากเข้าใกล้คุณค่ะ เพราะคุณคือน้ำเย็น คนคืออากาศที่เย็น ที่ใครอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเขาเย็นสบายตัวจังเลยนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากอยู่กับคนที่ร้อนรุ่มตลอดเวลานะคะ โกรธเคืองตลอดเวลา โกรธแค้นตลอดเวลา ดังนั้นเรามาปรับเปลี่ยน mindset ร่วมกันดีไหมคะ และนี่แหละค่ะคือเรื่องของชุดความคิดที่เราทุกคนจะต้องพาตัวเองอะค่ะ ไปด้วย mindset ที่เป็นแง่บวก และเป็น mindset ที่ดีต่อไปในการดำเนินชีวิตนะคะสิ่งเหล่านี้เองอะค่ะ จะนำพาทุกท่านนะคะ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และทุกท่านจะมองโลกใบใหม่นี้ได้อย่างสวยงามเลยค่ะ คุณทราบไหมคะว่า ถ้าคุณมองโลกใบนี้ใหม่ ด้วย mindset ที่ดีและเป็นแง่บวก คุณจะเหมือนได้ดวงตาคู่ใหม่ในการมองโลกและมองคนเลยนะคะ ถ้าคุณเอาแต่จับผิดคนอื่น หรือมองแต่แง่ลบอย่างเดียว คุณจะอยู่กับใครไม่ได้เลยนะคะ เพราะคุณจะดีอยู่คนเดียวค่ะ แต่ถ้าคุณจับถูกทั้งหมด เจอใครโอ้คนนี้ดีจังเลย คนนี้มีน้ำใจจังเลย คนนี้พูดเพราะจังเลย คนนี้ช่วยเหลือเราจังเลย ชีวิตคุณจะมีจะมีแต่ความสุข และจะมีแต่แบบดอกไม้บานอยู่เต็มรอบตัวคุณไปหมดเลยค่ะ และจะมีแต่คนอยากเข้าใกล้คุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเหลือเกิน มี mindset ที่ดีเหลือเกิน ฟังดูเหมือนไกลตัวนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยค่ะ ใช้เวลาหน่อยค่ะ ใช้เวลา take time กับมันค่ะ แล้วคุณจะกลายเป็นบุคคลที่มี mindset ที่ดีในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ